สวัสดีค่ะ อันป้ากระปี๋ ชาแนล เด้อค่ะ มื้อนี้ป้ากระปี๋สิมาเฮ็ดอ่ายำบุญไอ้ยำมาม่าเนาะค่ะ ใส่หมูยอค่ะ นี่คือหมูยอเนาะค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงเด้อจ้ะ เครื่องปรุงมีหมูยอ มีมีหอมใหญ่ แล้วก็มีมาม่าค่ะ นี่น้ำบักนาว นั่นน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเพิ่น ซึ่งป้าสิเอามาใส่เลยจ้ะ เราบ่ต้องได้ไปเฮ็ดยากอีก แล้วก็สิมีพวกเครื่องมาม่าถ้าเราอยากใส่ เราใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาม่าใส่ลงไปค่ะ มาม่าใส่ ป้ากระปีลืมไป มันติดกันสิ เรามีน้ำมันเจียว เราเอาน้ำมันเจียวใส่เด้อค่ะ นี่น้ำมันกระเทียมเจียว ป้ากระปีเจียวไว้แล้วค่ะ เราเอาใส่ ใส่อีกจักหน่อย มันติด มันติด มันจะได้หอมๆนะใส่ลงไปค่ะ มันเส้นมันจะได้คล้ายเนาะ นี่เส้นเส้นจะได้คล้ายค่ะ เสร็จแล้วหอมใส่อ่าหอมใหญ่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นี่หมูยอค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะจ้ะเสร็จแล้ว นี่น้ำจิ้มเพิ่นเด้อค่ะ น้ำจิ้มหมูยอใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่น้ำจิ้มหมูยอใส่ค่ะอ่าเขาเจ้ามีมาให้เราจั่งซี้แล้วเราใส่ได้เลยค่ะบ่ต้องได้ไปเฮ็ดให้มันยากเราเพิ่มอีกนิดหน่อยจ้ะนี่เราคนๆเบิ่งซะก่อนว่ามันขาดอิหยังแหน่จั่งใดมันมันเฮ็ดส่วนหลายเนาะบ่ได้เฮ็ดแบบจานเดียวอิหยังจั่งซี้นะคะเฮ็ดส่วนหลายเป็นหยังเราคือใส่แค่นี้ถ้ามีขึ้นฉ่ายใส่ขึ้นฉ่ายลงไปได้ถ้ามีต้นหอมหั่นเป็นท่อนค่ะจักนิ้วหนึ่งใส่ลงไปก็ได้ค่ะมันจะได้แบบมีสีเขียวมีอิหยังบักบักเขือเทศอิหยังจั่งซี้ใส่ได้แต่ที่นี่ป้าบ่มีหยังจักอย่างป้ามีส่ำนี้ค่ะเราก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะอืม เฮามีส่ำนี้เราก็เฮ็ดส่ำนี้ อ่า ทีนี้เอาน้ำบักนาวใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ใส่หมดเลยเด้อสี่ช้อน อ่า น้ำปลาเราต้องใส่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็คือว่า อ่า น้ำปลากับน้ำบักนาวนี่ น้ำบักนาวต้องหลายกว่าน้ำปลาค่ะ ค่ะ นี่ นี่เรายำแบบที่บ่มีอิหยัง น้ำตาลจ้ะ ใส่จักช้อนหนึ่ง เราก็อย่าไปใส่หลาย มันหวานมันบ่แซ่บดอกจ้ะ ยำนี่เขาตัดน้ำตาลแค่นิดเดียว เขาบ่ได้ไปใส่หลาย คือพวกเส้นพวกหยังนี่ป้าสิลวกเอาไว้แล้วเด้อค่ะ นี่ มันแห้งเนาะจ้ะ ลองซิมเบิ่งโอ้ป้าขอโทษป้าขอโทษ ป้าลืมป้าลืมป้าขอโทษ ป้าคิดว่าป้าอยู่บ้านคนเดียวอืมนี่เฮามาซีมึง ขอโทษขอโทษค่ะ นี่ยำมาม่าใส่ นี่ลองซีมึงค่ะ นี่อืมอืมสุดยอดค่ะสุดยอดอืมแซ่บพอดีเลยแซ่บพอดีแซ่บพอดี สุดยอดถ้าเฮามีอันพอดีเลยยังว่ะถึงน้ำสีแห้งสีนั่นเด้อค่ะก็สุดยอดอันเส้นมาม่ามันดูดมันดูดน้ำดูดหยังไปอันถ้าเฮามีบักเขือเทศอิหยังใส่ลงไปได้ค่ะมันจะได้มีสีสันน่ากินอันนี้ของป้าแบบอืมยำแบบอันคือจังคนอยู่ไกลบ้านจังซั่นน่ะอันนี้บ่แม่นไกลบ้านไกลตลาดค่ะอันนี้ไกลตลาดคนไกลตลาดจ้ะนี่ อืม นี่ เป็นไงค่ะ นี่นี่นี่ น่ากินบ่ค่ะ ค่ะ อ่า ได้แล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะ เฮาก็สิเอาออกไปกินได้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ